คั่วไก่ในเมืองไทยอ่ะผมว่าเขาเป็นอันดับต้นๆเมืองไทยได้เลยอ่ะอร่อยมากๆ
เมื่อก่อนเริ่มต้นจากเด็กล้างจานครับ
อืมนะ
ล้างจานล้างครัวล้างส้วมในห้องอาหารในโรงแรม
อืมนะ อืม อืม
ตอน cooking อ่ะก่อนจะเปิดร้านผมซีเรียสเราดูอยู่เวอาหารมาหลักๆความคิดการตกผลึกมันต้องละเอียดก่อนที่จะมาเปิดร้านอย่างเงี้ย
อืม
เห็นบ้าๆบอๆอาหารผมซีเรียสมาหมดแล้ว
สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทแหลกวันนี้เรามาย่านวุฒากาศครับเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นน้องที่รู้จักด้วยแล้วก็น่ารักมากๆเขาขายคั่วไก่อร่อยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยคั่วไก่ไอ้เคราครับตรงวุฒากาศผมมึงงอกข้างล่างเอางอกข้างล่างเอาวะ คือตอนนั้นน่ะผมไปถ่ายรายการ The Spoon มาใช่ป่ะผมไปเป็นกรรมการแล้ววันนั้นน่ะโอ๊ตไปแข่งชิงเป็นร้านคั่วไก่เป็น street food ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเชื่อว่าตอนที่ผมตัดสินนะผมไม่ได้ตัดสินว่าให้เขาได้มันไม่ได้มีเหตุผลว่าของเขาไม่อร่อยไม่ใช่เว้ยที่ไม่ให้เพราะวันนั้นน่ะมันมีโจทย์หลายๆอย่างมากเว้ยพี่ไม่ได้ให้คือนัดจริงอะอยากให้เตรียมพร้อมด้วย
ไม่ได้ผม ใช่ ได้พี่ขอบคุณมาก
อันนี้ส่วนตัวนะอยากให้เตรียมพร้อมเขาก็น้องเรานะพี่อยากได้แบบคั่วไก่
ครับ
original ที่แบบที่โอ๊ตขายเลยอะโอ๊ตขายแบบไหนอะเอาแบบอย่างนั้นเลยเว้ยพี่อยากเห็น
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้จะมีเมนู signature ที่ผมอยาก present ให้พี่กินด้วยคือเส้นกรอบมันเป็นตัวลายเซ็นผมตัว original จะไม่กรอบอีกตัวหนึ่งจะเป็นคั่วแล้วไปทอด
อ๋อคั่วทอดอันนี้คือเมนู
มันก็จะ
present
ใช่ครับ
แต่ไอ original เนี่ยจะไม่กรอบเดี๋ยวเราเอามาให้ดูหลายๆอย่างกัน คั่วไก่แบบ original นะครับเป็นแบบ original แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรลองชิมเปล่าๆดู อร่อยมากเป็นคนที่ผัดคั่วไก่ได้หอมมากหอมกระทะแล้วก็เส้นนี่ยังมีความเหนียวนุ่มนะครับทำได้เก่งมากๆผมว่าคั่วไก่ในเมืองไทยอ่ะผมว่าเขาเป็นอันดับต้นๆเมืองไทยได้เลยอ่ะ ซอสกับพริกน้ำส้มที่กินเข้าไปอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมากๆนอกจากคั่วไก่จริงๆอ่ะทำอาหารอื่นก็อร่อยทำกับข้าวอร่อยเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมาก อือหือ อือหือ อือหือ
เส้นกรอบรวมมิตรครับ
เส้นกรอบรวมมิตรทำยังไงอ่ะเนี้ย
ตัวเนี้ยเส้นใหญ่ผมเนี่ย ผมเอามาคั่วก่อนคั่วเสร็จแล้วผมตั้งน้ำมันร้อนๆราดลงไปให้มันพองพี่พีชอยากให้ใช้มือเลยฉีกเส้น
ใช้มือฉีกเส้นแล้วไง
ใช่แล้วก็ดิฟไข่แดงกิน
มือฉีกเส้นดิฟไข่แดงกินเลยนี่ แล้วก็โหน่ากินนะก็กิน วันนี้ได้กินหมูกรอบแบบไหนนะ
แบบสดๆใหม่ๆครับที่ร้านจะเป็นแบบว่าทำแบบนี้ทุกครั้งใครสั่งถึงทอดใครสั่ง
อ๋อก็ดีมันจะได้เจ๋งๆนะเราจะได้กินหมูกรอบแบบสดๆใหม่ๆนะครับอันนี้ ผมว่าเจ๋งนะกรอบนอกนุ่มในครับ ตัวผมชอบแบบนี้แต่ว่า original อร่อยมากนะเขา present ออกมาได้ดีมากนะครับอร่อยมากๆ นี่เขาใส่อยู่เป็นหม่าล่าเมนูนี้เขาเอาไปแข่งที่เดอะสปูนแล้วกรรมการใน10 คนอ่ะให้เขา7 คนอ่ะดูมาที่ไม่ให้เขามันมีเหตุผลนะ เพราะว่าวันนั้นมันแข่งด้วยเรื่องโจทย์หลายๆอย่างเรื่องรสชาติผมบอกเลยว่าอันนี้หมายถึงเรื่องรสชาติเขาสู้ได้หมดเลยตอนที่ผมไม่ได้ให้เขาอ่ะผมก็ไม่ให้นะผมบอกเห็นป่ะแต่อันเนี้ยผมพูดตามหลักที่ผมเจอจริงๆว่าผมต้องให้เขาอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยเลย
คือมันอร่อยแหละแต่ว่าในวันที่แข่ง โจทย์อาจจะยังไม่ได้แบบตอบโจทย์
คะแนนดิบจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แพ้นะ แต่วันนั้นด้วยเมนูที่เขาไปแข่งไม่ใช่นะ เขาบอกว่าต้องการคั่วไก่แบบ original แต่เขาเอาเป็นแบบ ฟิวชั่นไปแต่แกชิม original ไปแล้วอร่อยมากนะมากๆคือพี่บอกแล้วว่าโอ๊ตสู้ใครก็ได้เว้ยในประเทศไม่ได้แบบไม่ได้มานั่งอวยเพราะมึงเป็นน้องนะเว้ยไม่ใช่เลยเว้ยแล้วพอกูเจออันนี้ไปกูจะบอกเลยว่าคือมึงคือที่สุดแล้วในความรู้สึกกูนะกูว่าสิ่ง
ครับ ครับ ได้ไหมพอได้ไหม
โอ้โหมันไม่ได้พอได้คือกูจะสั่งเพิ่มด้วยเนี่ย
มันเป็นกรอบนอกนุ่มในครับ
มันมีความข้างนอกเลยกรอบมากนะครับ
crunchy crunchy
เราได้เคี้ยวความกรอบเพราะคนชอบกินแบบนี้แต่ข้างในมันก็ดันนุ่มมากๆอร่อยครับอร่อยแบบอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น signature ที่ผมเริ่มทำใช่ครับตัวนี้เลยตอนนี้ถ้ามาที่ร้านนะเฉพาะมาที่ร้าน
อันนี้เลยป่ะ อืม อืมอืม
ทุกคนต้องสั่งเมนูนี้ทำมาแล้วเนี่ย take away ไปอ่ะ
จัง take away ไม่ได้
มันอยู่ได้แค่ครึ่งชั่วโมง
ความกรอบอย่างเงี้ยมันควรต้องมากินที่ร้านเพราะไม่ถึงแล้วว่าไม่งั้นมันจะแฉะแทน
ใช่ครับ ใช่ครับเหนียวด้วยออกเหนียว
มันจะเหนียวแล้วแฉะถ้าจะให้อร่อยจริงๆแล้วผมแนะนำนะมากินสดๆที่ร้านอย่างน้อยคุณได้กินของอร่อยแน่ๆถ้าจะ
ใช่ครับ
take away นะถ้าถามผมจะสั่งกลับบ้านเป็นแบบ original ไปดีกว่า
แล้วก็ความพิเศษของร้านผมเนี่ย
ยังไงครับ
ของเส้นที่ร้านผมคือ ที่ผมไปแข่งผมบอกแล้วว่าเส้นผมสั่งทำในสเปคผมการสั่ง
อืม
take away ไปอ่ะผมจะแยกผักให้
อืม
แล้วก็คุณอยากกินคุณใส่ไมโครเวฟร้อนๆ
อ่า
อุ่นร้อนจัดๆเทใส่จานเส้นผมมันยีได้เหมือนเดิมเรามี story เราทำ recipe ที่เป็นเส้นของเราส่วนจานสุดท้ายเนี่ยคือในรายการเดอะสปูน
อืม อืม นี่ อันนี้ครับคือในรายการเดอะสปูนนะโอ๊ตเอาเมนูนี้ไปเสนอเห็นว่ามีผงมาล่า
ผงมาล่าครับผงมาล่าเราก็ไปคัด
อืม อืม
อันนี้เป็นร้านที่ไต้หวันที่
แล้วอันนี้คือทำเป็นแบบนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นแบบกรอบแล้วสมมติว่าถ้าเป็นแบบกรอบอันนี้นี่ถามอันนี้ไปเจอ
ไม่กรอบ แบบกรอบแล้วก็โรยผงมา
ก็สามารถทำได้ไหม
ได้ครับ
ก็ทำแบบนี้มีหมูกรอบได้ด้วยเอ้ยเจ๋งนะ
ได้หมูกรอบมันเป็นตัวที่ add on ครับ
แต่อันนี้สามารถ add on ได้นะในร้านก็สามารถ
ได้ครับ
add on ได้มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกโอ๊ตเว้ยที่ทำช่องมา6 ปีถ่ายเทปมาประมาณเกือบ 2,000 กว่าล้านค้ามีคนได้สติกเกอร์พี่ไปทั้งหมด7 ล้าน ใน 2,000 ร้านค้าที่ตั้งใจจะให้มึงเลยเว้ย
เฮ้ยพี่ผม
ไม่ อันนี้เดี๋ยวกูจะทำมาให้เว้ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะรู้จักกันอยู่แล้วแต่พอมากินของเขาจริงๆแล้วอะมึงอร่อยจริงๆอะแล้วแบบต้องเอามาให้อะ
แล้ว วันนี้ผมตั้งใจทำเป็น full option ทั้งหมดเลยก็คือมันเป็นคั่วไก่ที่เขาเรียกว่าประยุกต์เลยดีกว่าก็คือร่วมสมัยก็คือ
เขาเรียกว่าให้เขาถึงคนมีการแบบเดบิวต์ขึ้นมามีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วผมเชื่อว่าผงมาล่าผมเนี่ยอร่อย
อืม
ไม่เผ็ดจัดนัวหอมไม่เลี่ยน
อืม
แล้วหมูกรอบอะไรที่มันทำใหม่ๆผมว่ามันโอเคกว่า
อืม
คลุกให้ผงมาล่ามันทั่วๆแล้วก็ ทานได้เลยกลิ่นกระทะผมว่ามีแน่นอน
ใช่คือเส้นนี้ก็โอก็สั่งทำใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี้ยก็คือซื้อเส้นตลาดทั่วไป
อืม
บางตัวมันผัดออกมากินที่ร้านอร่อยแต่กลับไปแล้วอ่ะมันเป็นก้อน
อืม อืม
มันยีไม่ได้ คือเราอ่ะบอกตรงว่าเป็นเชฟมาก่อน
เออ
เราอยู่ทุกครัวครัวจีนครัวอะไรเราก็ทำเราทำแป้งพวกนี้เป็น
เออเก่งเนาะ
เราเลยมาแกะสูตรเอาพูดไปเลยว่าใช้แป้งข้าวเจ้าเยอะขึ้น
เออนั่นแหละ
แล้วเราก็สั่งให้เส้นมันหนามากกว่าเดิม ในการผัดการอะไรอย่างเงี้ยเส้นมันคายความชื้นคายน้ำมันออกพอเส้นมันหนาใช่ไหมกลับไปบ้านเนี่ยอุ่นร้อนๆมันยังมีความชื้นและน้ำมันอยู่อีก
อืม อืม
มันก็คายมาได้อีกมันก็เลยคลุกได้นั่นแหละครับก็พอออกรายการเนี่ยรู้ไหมว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อเส้น มาขอซื้อสูตร
แต่มันอร่อยจริงๆไม่ได้โกหก
เส้นมันไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ทุกคนครับอร่อยจริงๆถ้าจะไปกินเส้นกรอบเมนูที่สองที่นี่มีไข่เลยเกี๊ยวจิ้มกินอ่ะโอ้โหฟินมากเลยนะกรอบนอกนุ่มในตัวนั้นอ่ะอยากให้มากินที่ร้านไม่ควรที่จะเดลิเวอรี่
ใช่ครับใช่
ไม่ควรโอ๊ตนี่เป็นคนทำอาหารเก่งด้วยในหลายๆเมนูเพราะว่านิสัยเป็นคนขี้เมา
ขี้เมาพูดผิดพูดผิด
อันหนึ่ง ไม่งั้นมึงไม่ใส่เสื้อคนบางคนมาหรอกพี่ชายกูมาหลาอะไรเนี่ยโอ้ย
นี่ก็พี่ชายผมเหมือนกันแกชอบ้ทานเก๊กฮวย
โอ ย เออ
ติดหวานก็เลยชอบเหมือนกัน
ได้ติดหวานจะตัดขาอยู่แล้ว
คือจริงๆชอบทำกับข้าวครับชอบทำกับข้าวแล้วเราก็เลยเดินเวเชฟครับ
พี่ถามนิดนึงได้ป่ะ
ได้เลยครับ
เมนูอะไรที่แบบเป็นพวกเมนูแบบไหนที่แบบโอ๊ตถนัด
ผมถนัดเบเกอรี่ครับ ย้อนแย้งไหมตอนนี้ก็เป็นคณะกรรมการในสมาคมเบเกอรี่ประเทศไทย
เป็นไง
ผมเดินเวเบเกอรี่จ๋าๆมาแล้วก็ตอนที่อยากได้ตำแหน่งเนาะแต่เราตอนนั้นยังไม่มีความรู้เรื่องอาหารก็กระโดดลงมาตำแหน่งเล็กสุดในครัวร้อนมาเริ่มทำ
อืม อ่า คือตอนแรกอ่ะไอ้ตำแหน่งในครัวร้อนอ่ะเขาให้ทำอะไรก่อนเอาแบบเริ่มแบบไม่เอาแบบล้างชามอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะหรือว่าอะไร
เอาจริงว่า จริงๆก็เมื่อก่อนเริ่มต้นจากเด็กล้างจานครับ
อืมเห็นไหม
ล้างจานล้างครัวล้างส้วมในห้องอาหารในโรงแรม
เห็นไหม อืม อืม
เริ่มอย่างนั้นนะแล้วก็ค่อยมาไต่เต้า
มันต้องรู้ทุกอย่างใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่มีตังค์ ผมเป็นเด็กไม่มีตังค์นะครับผม
อ่าแล้วต่อมาแล้วยังไงนะ
แล้วก็พอเราออกมาทำครัวร้อนเนี่ยเริ่มต้นก็เนี่ยเบิกของยกของแล้วก็
เออ เออ
ผักทุกอย่างครับล้างและหั่นเองซอยเองทั้งหมดครับใช้ระยะเวลาไต่เต้าขึ้นมาเป็น Executive Chef แล้วก็ไปโลดแล่นที่เมืองนอกครับแล้วค่อยกลับมา
เห็นไหม ขอเส้นกรอบที่มีไข่จานเด็ด
ได้ครับได้เลย
แล้วก็ขอเส้นกรอบที่มีไข่เหมือนกันแต่ขอเป็นหม่าล่าด้วยเอาเป็นสองจานเลย
เป็นมาละได้ครับ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย
กับข้าวเขาเห็นแบบนี้ก็อร่อยก็เริ่มต้น55 บาทเองวะราคาถือว่าดีแล้วนี่เลยสั่งมาครับให้โอ๊ตไปทำมาอันนี้คือ
นี่ครับ แล้วก็ไข่แดงอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือเส้นกรอบ เส้นกรอบไก่ล้วน
โอ้ย
เริ่มต้นเลยคืออยากจะกลับมาอยู่เมืองไทย
เออ
ทีนี้กลับอยากจะกลับมามันก็ต้องหาอาชีพตอนกลับมาตอนแรกคิดจะทำผัดไทย
มาผัดไทยก่อน
ใช่แต่พอ
งั้นผัดไทยเองก็ต้องผัดเจ๋งแล้วดิ
ไม่เจ๋งเราพี่แต่ทำได้
อันนี้ไม่เจ๋งหรอกไอ้
ไม่เจ๋งทำได้ครับ คู่แข่งทางการตลาดมันเยอะ
อ่า
เยอะแล้วมันเราจะหาลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันยากมันคิดยาก
แล้วมาอยู่ดีจับพลัดจับผลูว่าเป็นคั่วไก่วะ
ไปกินคั่วไก่แล้วก็เลยมองเฮ้ยเราก็ยังอยากจะมี
เออ
skill การโชว์ทำอาหารอยู่นี่หว่า
เออ
เอาวะลองทำคั่วไก่ลองไปซื้อเส้นใหญ่อบแห้ง
เออ
เอามาลองทำ
อืม
มันทำไม่ได้ผัดแล้วก็เป็นก้อน
อืม
ตอนที่เรามาแช่น้ำจนมันเป็นเส้นใหญ่นิ่มๆอ่ะ
อืม
เรามาลองทำผัดมันไม่ได้มันเหมาะกับการลวกกินอะไรเงี้ย
อืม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 
สุดท้ายก็เลยลอง ทำเส้นเองแม่งเลย
อืม
ลองทำที่นู่นก่อนแล้ว
นานไหมกว่าจะได้แบบเฮ้ยลงตัวที่เป็นแบบเฉพาะของเราอะไรอย่างเงี้ย็
ก เปิดร้านเนี่ยเดี๋ยวมกราเนี้ยมันจะเข้าสู่ปีที่ 7เข้าสู่ปีที่ 7 ใช่ที่ผ่านมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดอะไรที่มันดีผมปรับปรุงหมด
โอ้ 7 ปีแล้วนะ
ก็เลยแบบมันก็เลยไม่มีคำว่าหยุดนิ่งเราไม่ได้มีแค่คั่วไก่
อืม
มันยังมี
ข้าว
ข้าวผัดรถไฟโบราณ ข้าวผัดตัวเนี้ยมันก็มาจากอาหารยุคเก่าๆสมัยที่เราเดินทาง
อืม
มันเป็น inspiration เมื่อก่อนมันจะห่อในใบตองหรือใบสัก
อ่า
แห้งๆใส่ซอสเย็นตาโฟพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับเครื่องครัวเรากับวัตถุดิบที่เรามีก็ให้มันเกิดเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาเมนูใหม่ๆเนี่ยมันจะคิดอยู่ประมาณ2
เออ อืม อืม
ปีครั้ง
อืม
ที่วางแผนไว้ คิดได้แล้วก็ขายสัก 2-3 อย่างแล้วก็ลองขายไปเรื่อยๆถ้ามันขายได้เราก็จะเก็บเข้าเมนูเหมือนที่อยู่เห็นทุกวันนี้7
อืม
ปีมาเนี้ยเมนูมันเริ่มจากแค่9
ครับ
อย่างเองนะ
จนตอนนี้เหลือ 3อย่าง
ตอนนี้มีทั้งหมด ใช่ถุย ไม่ใช่ตอนนี้มีทั้งหมด19
<laughs>
เมนูแล้วครับใน way ของ
กินเลยนะ
street food ที่ผมกระโดดลงมาเล่น7 ปีเนี้ยผมมองว่า
อืม
มันอยู่ได้ เขาเรียกว่า forever เลยดีกว่า
ส่วนตัวผมนะคนไทยอ่ะรู้จักคั่วไก่ประมาณเนี้ยแต่ผมอยากให้คนจีนเนี่ยไม่รู้นะผมอยากลึกๆแล้วผมอยากให้คนจีนมาลองกิน
ใช่ จริงๆอยากให้ต่างชาติใช่
ผมอยากให้ต่างชาติมาลองกินเขาเพราะว่า
ก็ที่ร้านก็
ของเขาไม่เผ็ดนะอืม
มีสิงคโปร์ที่มาซื้อสูตรไป
อืม
นี่ มีไปแล้วสิงคโปร์ nature เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อืมใช่อืม
ใช่แล้วเขามาเจอของผมเนี่ยเขาว้าวทุกคนร้านผมเริ่มมีชาวต่างชาติเข้ามาบ้างแล้วครับ
เขาไปเอาข่าวมาจากไหนเฮ้ยต้องมากินลองร้านโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยวะ
เวลามาเที่ยวเนี่ยตลาดพลูเนี่ยมันติดอยู่ใน list ที่คนจะต้องมากิน street food แต่นักท่องเที่ยวอ่ะเขาจะหาข้อมูลรอบๆตลาดพลู
อืม
แล้วเขาก็ search เกี่ยวกับ street food ผมติดอยู่ในนั้นครับ
อ๋อเขาก็เลยมาลองอืมเฮ้ยเจ๋งนะ
ใช่ครับ ก็ในเพจก็จะมีชาวต่างชาติอ่ะที่ผมจะลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะตอนนี้ตลาดมันมาทั้งเกาหลี
อืม
ญี่ปุ่น
อืม
มันนอกเหนือจากสิงคโปร์แล้วครับ ก็ inspire ก็มาจากกับแกล้มนี่แหละครับ
อืม อืม เราก็ไปมุกทางเราอีกแล้วเห็นไหม
ในเรื่องของความอร่อยเนี่ยผมอาจจะยังสู้ร้านเก่าๆไม่ได้ผมออกตัวตรงนี้ก่อน
ร้านเก่าๆไม่อร่อยไม่ใช่ร้านแต่ละร้านเนี่ยคือต้องบอกว่ามีความอร่อยที่แตกต่างกัน
ใช่ แตกต่างและทุกร้านคืออาจารย์ผมนะที่เป็นคั่วไก่ผมพูดอย่างนี้เลยผมขอพูดตรงนี้เลยทุกร้านคืออาจารย์ผมเพราะผมอ่ะได้ไปลองกินร้านพวกท่านครับ
อืม อืมอืม อ่า เอางี้ inspire จากร้านพวกท่านเนี่ยข้อดีแล้วก็เอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจต่อคนอื่น
ใช่ ใช่ตกผลึกพอตกผลึกแล้วผมถึงมาพัฒนาให้มันเป็นแนวตัวเองครับ
เป็นแนวตัวเอง ถูกต้องถูกต้องรางวัลที่ผมให้เนี่ยอย่างแรกคือเป็นอะไรที่ถูกจริตผมแล้วผมกินแล้วผมรู้สึกว่าผมอินผมสามารถไปพูดต่อคนได้ว่าผมชอบร้านนี้จริงๆนะเขามีอะไรที่น่ากินแบบนี้อย่างนี้คือผมสามารถพูดได้แบบนี้ผมชอบมากอันนี้แบบแต่ร้านเขาที่ผมชอบจริงๆ
ใช่ ขอบคุณมากพี่ เหมือนกินขนมอะครับเหมือนกินขนมให้อารมณ์เหมือนกินพวกเบเกอรี่อะไรที่มันกรอบๆ
อื ม นี่อร่อยวะมึง
<laughs> วันนี้ผมดีใจที่พี่พีชใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก
อืม
ก็ร้านเนี้ย
อืม
เริ่มต้นจากการที่ทำเส้นเองทำวัตถุดิบเองปลูกผักเองเหลืออย่างเดียวคือเลี้ยงไก่อะครับ
อืม อื
ที่ผ่านมาแล้วก็เลี้ยงปลาหมึก
ม ก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วยิ่งทำให้นัวขึ้นนะเพราะมันจะไปเบรกรสหม่าล่าให้ drop ลงแต่มันจะอร่อยขึ้น
ใช่ครับแล้วมัน จะอูมามิ
มันจะอูมามิมากขึ้น
มันอารมณ์เหมือนอาหารญี่ปุ่นนะครับที่เรากินไข่แดงคู่กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้มานั่งข้างๆแล้วก็ได้รีวิวกันได้พูดคุยกันที่ผ่านมาเจอ
อืม
ในวงดีกว่า
เจอในวง บอกเขาด้วยเดี๋ยวหาเขาหาว่าเราเล่นไพ่ตอนอยู่ในวงก็คุยกันเยอะนะ
คุยเยอะแต่
ไม่ได้แต่ไม่ได้คุยเรื่องคั่วไก่อะไรนะ
ใช่ ผมเปิดวันธรรมดาเนี่ย4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิด10
เออ
โมงถึง2 ทุ่มวันอาทิตย์ปิด4 โมงเย็นแต่หลังจากเนี้ยขอเวลาอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม
จะกลับมาลูปเดิมคือเปิด10 โมงทุกวันปิด2 ทุ่ม
เนื่องจากตรงนี้มันเป็นบ้านเราด้วย
ใช่ครับ
เคยคิดไหมว่าจะขยายร้าน
ความคิดที่จะขยายร้านอ่ะเริ่มต้นมันมีหลังจากนั้นไม่คิดแล้วครับผมต้องการสร้างให้มันเป็น
อืม เพราะ
บรรยากาศโฮมี่
อ๋อให้อยู่บ้าน
ใช่ไม่ได้ต้องการความที่เป็น business จ๋าๆคือถ้าอยากกินให้คิดถึงเราดีกว่า
อืม
มาแล้วแบบเหมือนกินข้าวบ้านเพื่อนอยากดื่มหิ้วมาเปิดเลยอยากดื่มหิ้วมามีน้ำแข็งบริการไม่คิดเงิน
เออ อืม อืมอืม
แล้วก็ดื่มด้วยนะ
เห็นไหม
เอามาเผื่อพี่ด้วย
เห็นไหม
เผื่อพี่ด้วยนะ
มันหนึ่งนะมันชวนหวังผลนะป่ะบอกแล้ว
เออ
<laughs> มันชวนหวังผล
ก็อยากให้มาแบบมาลองชิมเปิดใจให้กับคั่วไก่จริงๆผมไม่มีสารเสริมอะไรปรุงแต่งเลยนะครับ
อืม
เบสหลักถ้าแพ้ถั่วเหลืองทานไม่ได้เพราะผมใช้แค่ซีอิ๊วขาว
อืม
เป็นหลักเลย
อืม
น้ำตาลทรายแดงเส้นมันมีความพิเศษของมันอยู่แล้วเรื่องเส้นเราแค่มาใช้ไฟครับ เทคนิคของมันคือการใช้ไฟการดาดเส้นให้มันมีความไหม้มีความหอมแบบธรรมชาติ
หอมกระทะมันขึ้นมาถ้ากลิ่นกระทะมันขึ้นมาแบบอยู่ในตัวเส้นพอเคี้ยวไปแล้วคุณก็จะละมุนในปาก
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ และที่มันมีกลิ่นเนี่ยก็คือแป้งโดนความร้อนบวกน้ำมันมีกลิ่นเลยคือมันเป็น
อืม
skill ที่เราทำงานมาทั้งหมด
อืม
เราใส่ลงไปเวลา ผมเห็นผมข้างนอกเงี้ย
อืม
ผมไม่ซีเรียสแต่ตอน cooking อ่ะก่อนจะเปิดร้านผมซีเรียสเราดูอยู่ way อาหารมาหลักๆ
อืม
ความคิดการตกผลึกมันต้องละเอียด
อ๋อ
มันคิดเยอะนะก่อนที่จะมาเปิดร้านอย่างเงี้ย
อืม
เห็นบ้าๆบอๆอาหารผมซีเรียสมาหมดแล้วคนกินเนี่ยเราอยู่ใน way ที่ว่าถ้าคนกินเนี่ยเกิดอุบัติเหตุท้องเสียนู่นนี่นั่น ข้อผิดพลาดทั้งหมดมันตกที่เราครับ
โอ๊ตตามโอ๊ตได้ที่ไหนนะเพจอะไรติดต่อไง
เพจร้านผมนะครับชื่อว่า The Beard Boy 2018 เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยครับ The Beard Boy ก็คือ Beard ที่แปลว่าเขาเนี่ยครับ ก็คือแปลตรงๆเป็นไทยว่าไอ้เขา
อืม
The Beard Boy 2018 ก็เพจก็มีทั้ง
อืม
Facebook และ IG ครับติดตามได้มีอะไรสอบถามได้ผมเป็นแอดมินเอง
อืม อืมเห็นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดมาลองได้แนะนำครับให้มาลองที่ร้านครับผม
อันนี้วุฒากาศร้านหลักนะครับมีสาขา
อะ <laughs> เออมีด้วยเหรอ
ที่ช่อง 5 สนามเป้าครับ
อ๋อนั่นเป็นสาขาใช่ป่ะ
ใช่ครับ King Power ปิดไปแล้ว
เอางี้ตอนนี้ก็มีที่วุฒากาศแล้วก็เป็นร้านหลักแล้วก็มีที่สนามเป้าช่อง 5ลองแวะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณทุกคนมากฝากคั่วไก่ไอ้เคราน้องรักด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็ ช่อง 5 ครับ ขอบคุณครับ